นกสนุกสนานนะคะ ออกแต่เช้า มากินน้ำเนาะ นกขี้ราบพิราบเนาะ เขาก็จับกลุ่มกันมากินน้ำ โอ้ย จะไปไหน จะไปไหน จะไปไหนกัน <laughs> ไม่มี ไม่มีอาหารให้เนาะ เขาไม่ให้ให้อาหารนะ เพราะมันขี้นอกจากเผลอแกล้งทำตก ตื่นเช้ามาก็จะไม่สวยเนาะ เราก็จะมาเห็นเออ กิ่งไม้ใบไม้ เปลี่ยนสีเหลืองสีแดง เวลาเราออกบ้านแต่เช้าเนาะ เราก็จะเห็น วิถีชีวิตของคนชราที่เกษียณแล้ว ที่ใช้ชีวิตเออ ลำพังนะคะ ก็จะออกมาดื่มกาแฟ เขาก็จะมาดื่มกาแฟกัน ที่นี่เนาะ ก็จะนัดเพื่อนๆมาดื่มนั่งดื่มกาแฟ เราก็จะเห็นสมาคม เออ ผู้สูงวัยเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆ พี่น้องๆ มาพบกับพี่นีไลฟ์สไตล์ ก็ไม่มีอะไรมากนะ หลายๆคนคงจะคิดว่าโอ้ย ชีวิตยายนีนี่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยเนาะ ตั้งแต่ติดตามแกมาแกก็มีแต่เรื่อง ผู้ชายเรื่องลูกเรื่อง ความเจ็บป่วยเจ็บป่วยนะคะ ชีวิตมันไม่มีอะไรนะเราไม่ได้ไปไหนนะคะทุกคน สมาคมสังคมก็ไม่มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะเราไม่อยากออกนะเราก็มีเพื่อนนานๆก็จะโทรคุยกันที เจอกันทีนึง เราก็ อย่างน้อยก็จะเดินออกมาซื้อกับข้าวนะคะทุกคน แล้วก็นั่งอยู่ในบ้านขึ้นไลฟ์อยู่ในบ้าน วันดีคืนดีก็เข้าป่า วันดีคืนดีก็เข้าป่า อย่างน้อยเจอเพื่อนเจอฝูงก็ เจอคนก็ตะโกนทักทายหน่อยนะ วันไหน สวยวันไหนไม่สวย มันก็อยู่ช่วงนะ แต่งสวยยากมาได้ บางคนเราก็ไม่เห็น ไม่เห็น บางคนเขาก็แยกย้ายกันไปอยู่ เออเกษียณแล้วเขาก็แยกย้ายกลับไปอยู่ประเทศเขาเนาะ เพื่อนๆ คนเฒ่าคนแก่บางคนก็ กลับไปบ้านตัวเองก็ไม่มี เออ ลูกหลานก็โตหมดเนาะก็ไปใช้ชีวิต อายุเยอะ ก็ต้องเอ่อเปลี่ยนแปลงอะไรเนาะก็ บางคนเขาก็ เขาก็จะมากันจาก เอ่อต่างแดนเหมือนพี่นีเนาะจากมาจากอิตาลี เอ่อสเปนโปรตุเกสอะไรอย่างนี้เนาะ เขาก็จะไปเยี่ยมมีแรงก็จะไปเยี่ยมบ้าน เมืองเขาเนาะ คนไหนที่ ไปไม่ไหวก็อยู่เดินมาไหวก็มาหาดื่มกาแฟนะ <laughs> คนเรา พอชราตัวขึ้นมาแล้วมีโรคส่วนตัว มีโรคเออมาแทรกแซงเนาะ ก็คือไม่ใช่ว่าโรค ส่วนตัวมีโรคหลายโรคนะคะเข้ามา วุ่นวายในสังขารร่างกาย มันก็จะยากลำบากกับการเดินทางการไปไหน การใช้ชีวิตนะคะ การที่จะมีคู่ใหม่คู่อะไรเนาะ หลายๆคนก็ เห็นเห็นแล้วก็บางทีก็แทบจะเดินไม่ไหว สัจธรรม ของมนุษย์ ก็ทำให้ เมื่อคืนนี้เนาะนอนจากหลังจากลงไลฟ์แล้วนอนหลับสบายมากเลยนะ แล้วมาตื่น อีกทีนึง พี่นีก็มาตื่นอีกทีตอนที่ ใกล้สว่างละ ก็ลุกขึ้นมาเออวันนี้ไม่เจ็บไม่ปวดไม่เปื่อย พอลืมตาขึ้นมาสมองมันก็คิดเนาะ แล้วก็ไต่ตอง ถึงตัวเราแล้วก็คำพูดลุงจ่อย คำพูดของผู้ชายเนาะ เราเข้าใจแกว่าณวันนี้บั้นปลายชีวิตของแก ฝรั่งเนี่ยถ้าเรามาคิดคิดนะฝรั่งเขาไม่ค่อยเออ ไม่ค่อยนิยมเรื่อง ความรักเนาะผู้ชายเนาะ พออายุเยอะแล้วเขาจะไม่ เขาจะไม่เอาความรักนะคะ เรามีความรู้สึกเหมือนว่าเขา เออ เหมือนว่าเขา ต้องการ ใครสักคนอยู่กับเขา ที่มีแรงเนาะ แล้วก็พูดคุยกัน อยู่บ้านเดียวกันแล้วก็บางคนนะอย่างลุงจ่อยพี่นี ก็เอามาคิดเอาเองนะ คนมอง พี่นีพี่นีก็มาคิดเอาเองนะว่า ลุงจ่อย แกไม่ได้มีความรัก แกไม่ได้ต้องการความรักหรอกแกต้องการใครสักคนหนึ่ง ที่จะไปเดินกับแกหรือว่าแข็งแรงแล้วไปกับแกได้เนาะ แล้วก็เออ แก แกคงตัดสินใจนานแล้วแหละ แกก็คงมาทดลองเออ เออขอความรักจากเรา คิดเนาะพี่นีคิดว่า แกมาขอความรักจากเรา แกก็คงคิดว่า ถึงเวลาแล้วที่แกจะมีใครสักคนหนึ่งเพราะว่าเมียแกก็หย่าแล้วลูกแกก็ออกไป เออ ทุกคนก็เป็นฝั่งเป็นฝา แล้วก็ออกไปอยู่กับภรรยาของแก แกก็อยู่คนเดียวเนาะที่แกเดินเข้ามาหาเรา แกคงจะ ลืมไปว่าตอนนั้นที่แก เออคบกับพี่นีพี่นียังมีแรงอยู่เนาะ แต่ตอนนี้เราก็ไม่มีแรงเหมือนสมัยก่อนคิดเอานะ เพราะว่าเราพี่นีไม่ถามแก เพราะว่า พี่นีจะไม่ถามว่าเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะคิดว่ามันเป็นเหตุผลของแก ก็ที่แกมาบอกเราว่าแก ได้เจอกับ ผู้หญิงเข้ามาอยู่บ้านแกได้สามวันถ้าแกไม่มีความสัมพันธ์กันมาก่อนถ้าแกไม่รู้จักกันมาก่อนมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ผู้หญิงอยู่ๆ จะหอบเสื้อผ้า เข้ามาอยู่บ้าน ผู้ชาย นี่แหละค่ะทุกคน ความผิดพลาดมันเป็นความผิดพลาด ของเราแต่มันก็ไม่ได้สายไปเนาะ เพราะอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเออ ได้เล่าไป นะว่า ถึงยังไง เรากับปาเออ <laughs> ลุงจ่อยก็เป็นไปไม่ได้ เรามีความรู้สึกว่าแก จะไม่เหมือนเดิมเหมือนแกคิดนะ มามาขอรักเราใหม่ๆพาเราไปเดินอะไรเนี่ยแกจะเหมือนว่า มีความสุขเอาอกเอาใจจะยิ้ม เหมือนหนุ่มๆเนาะ เราก็ หลงระเริงเนาะ ระเริงใจไปกับแก ระเริงใจ ไปกับคำพูดของแก ก็ดีใจเนาะแกก็เข้ามาให้สัญญามาพูดมาอะไร มาพาไปจัดวันเกิดไปอะไรเงี้ย เราก็ดีใจนะเพราะว่าเราเคยรู้จักกันมาแล้วไหนๆก็เออไม่ต้องเรียนรู้อะไรกันมากเนาะอย่างน้อยเราก็รู้จักกันมา ก็คิดนะ ก็ยอมเร็วมากนะไม่ต้องมาขอมาใช้เวลานานนะ ไปเที่ยวแกไปกินกับแก แต่เราก็ยังบอกกับแกว่าฉันยังไม่สบายฉันยัง เออ รอฉันสักสองสามเดือนเผื่ออาการฉันดี ฉันก็จะมาอยู่บ้านแต่ตอนนี้เราก็เที่ยวไปเที่ยวมา ใหม่ๆ แกก็จะวนเนาะแกก็จะวนวนมาจับผิดแกก็จะวนอะไร มาเรื่อยๆจนทำให้เราเบื่อหน่ายเนาะ แล้วการคำพูดของแกมันจะ เหมือนคนสับสนนะคะทุกคน ฉันก็คล้ายว่าแก สับสนเราก็มานอนคิดว่า เออผู้ชาย ฝรั่ง เขาจะเป็นอย่างนี้เนาะอย่างเขาได้เมียฝรั่งมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่า เออรับผิดชอบ อะไรมากมายนะคะทุกคนคงไม่ได้รับผิดชอบอะไรมากมายเพราะฝรั่งบางคนเขาก็จะเออ ที่เขาไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยเนาะ ที่เขาเกษียณแล้วเขาก็จะมีเงินเดือนของเขาเขาก็จะอยู่ กันอย่างพอเพียงอยู่กันอย่างประหยัดเนาะ เออแล้วก็ไปเดินภูเขาเขาก็จะมีแรงก็เหมือนว่าชอบอะไรก็พากันไป แต่ความรัก คนในวัยนี้เนาะเขาคงจะไม่ยึด ยึดถึงเรื่องหัวใจความรักเนาะแต่ผู้หญิง ผู้หญิงไทยเนาะผู้หญิงอย่างเราเนี่ย ความรักมันจะ สำคัญเนาะเพราะเราจะกอดใครจะอยู่กับใคร เราก็ต้องมีใจเนาะเราจะฝืนไม่ได้มันจะหลับตานอนลงยังไงเมื่อใจมันเออ ใจมันไม่ให้เนาะใจมันไม่รักเราก็คิดแต่ว่า อยู่กันไปวันหนึ่ง เราก็จะได้รักกัน เราก็จะได้รักกันเนาะ ก็คิดนะว่าเราอยู่กันไปสักพักหนึ่งความดีของเขาก็จะชนะใจเรา แต่เราไม่รู้ค่ะทุกคน เราไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงนะคะ ทุกลมหายใจเข้าออกเราไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงกับเราเนาะ เราก็ชื่นชมนะนี่แหละทำไมว่าพี่นี พออายุเยอะแล้วเจ็บป่วย ชีวิตมันก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเนาะมันก็ชีวิตมันก็จะอยู่อย่างนี้เนาะ มันก็แต่เรื่องผู้ชาย มันก็คงจะไม่มีเข้ามาแล้วนะเพราะว่ามันก็จะมีแค่นี้เพราะว่าพี่นี ก็ไม่กล้า ไม่กล้าเปิดใจให้ใครแล้วนะคะเพราะว่า เราเหมือนกับว่า อิ่มแล้วนะคะมันกลัวแล้วแล้วก็อีกอย่าง มันไม่ได้ว่าการรักกันแต่ มันจะมารักเหมือนหนุ่มสาวอะไรง่ายๆเนาะ ขนาดคน อายุเยอะแล้วเขายังมีตัวเลือก แล้วเวลาวันที่เขา เดินเข้ามาบอกเราว่า อย่างลุงจ่อยมาหาเราเมื่อวานนี้เนาะ มันก็ถ้าคิดมันก็ไม่ถูกต้องนะ มันเร็วนะมันก็จะแค่ขะอยู่ๆแกจะมาบอกว่า เออนี่ เออที่บ้านของฉันนะมีผู้หญิงมาอยู่ เขามาอยู่ได้สามวันแล้วแล้วพี่สาวฉันก็เพิ่งกลับไป แล้วเขารู้จักกับพี่สาวของฉันแล้ว พี่สาวของฉันกลับไปแล้วแต่ว่าฉันมีเออเพื่อนผู้หญิง มาอยู่บ้านด้วยแล้ว เออมันก็ คือว่าพี่นีไม่สามารถไปบ้านแกได้เนาะแกใช้คำพูดแบบนี้ มันเหมือนสิ่งที่มันไม่ถูกก็คือว่าเหมือนดูถูกพี่นีเพราะพี่นีอ่ะไม่เคยที่จะไปบ้านใครถึงแกเชิญ ก็ไปก็ไปเพราะว่าในฐานะที่ว่าเราจะรักกัน แต่อยู่ๆไปโดยที่ว่าเราไม่เออ ไม่โดนเชิญหรืออะไรเราก็จะไม่ไปเนาะ ก็นี่แหละสิ่งที่ว่าแกพูดไม่ถูกแล้วความคิดของพี่นีที่คิดขึ้นมาก็ แต่ก่อนคบกันเกือบปี อยู่ๆแกมาบอกว่าแกไปทำหน้าที่ ของเออ พ่อแล้วทำหน้าที่ทุกอย่างไม่อยากให้พี่นีมีปัญหา อะไรเนาะเหมือนก็แกเป็นผู้ชายที่ดีแล้วแกก็หายไปนะแต่แกก็ แอบช่วยเหลือผักมาให้อะไรอ่ะแต่มันก็ไม่ได้ว่าช่วยเหลือกันเยอะแยะนะแต่ มันจะนานๆทีที่ทางเราตันแล้ว เราไม่มีทางออก เมื่อเขาเอาผักมาให้เราก็จะพูดเขาฟังว่าฉันมีปัญหาตรงนู้นตรงนี้เขาก็เข้ามาช่วย เขาก็เข้ามาช่วยเรานะคะในในสิ่งที่มันขาด แต่ตอนนี้เราก็มานะเขาก็ไปเนาะ เขาไปตั้งแต่ไปตั้งห้าปีหกปีเนาะ แล้วอยู่ๆเขากลับมาในเวลาที่ว่าเราเลิกกับป๋าเหล่ในช่วงที่ว่าเราเหงา เราเศร้า ถึงบ้านแล้วอากาศก็ไม่ได้หนาวเท่าไหร่ ลุงจ่อยแกเข้ามาในเวลาที่เราเหงาแล้วเราเศร้า เลิกกับป๋าเหล่แล้วมันอยู่ในช่วงสับสนที่มันมีผู้ชายมาจีบเรา เราก็กลัวว่าเออความดีของผู้ชายคนนั้นมันจะทำให้เราใจอ่อน เพราะว่าเราเออการที่ว่าเราเลิกกับใครสักคน มันเจ็บนะมันเหงามันอกหักเนาะ เราก็เออพอมีใครเข้ามาใจเราก็เหมือนว่าจะอ่อนแอเนาะแต่สิ่งที่พี่นีก็เคยเล่าถึงผู้ชายคนนั้นว่าเขาดีเกินไปนะเขาดูดีดูเออแข็งแรงเขาเขาอายุ ไล่เลี่ยกับพี่นี มันก็เออไม่เท่าไหร่นะแต่เพียงแต่ว่า เขารับฐานะเราได้เขารับอะไรได้แต่บางครั้ง เออมันมันกลัวนะมันกลัวใจตัวเองเราก็เลยกระโดด <laughs> เร็วมากเลยกับลุงจ่อย แล้วตอนนี้เรา เราเป็นคนคิดเองแหละว่าเอ๊ะทำไมแกเป็นคนอย่างนี้เป็นคนอย่างนั้นเราก็ไม่อยากเจอแกเราก็ไม่อยากฝืน ฝืนทนเรารู้ว่าลุงจ่อยแกต้องการความอบอุ่นต้องการอะไรเราก็อยากให้ความอบอุ่นให้ความรักแกแต่เพียงแต่ว่าอยากให้แกเคลียร์เรื่องเออเมียเก่าเมียอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างให้เรียบร้อยให้ ให้เราไม่ต้องมีปัญหาเมื่อการที่เราคนสองคนอยู่ด้วยกันถ้ามีมือที่สามที่สี่ที่ห้าเข้ามามันก็จะไม่ดีเนาะ แล้วก็คิดอย่างนั้นแต่แกเหมือนว่าโอเคโอเคแต่ผลสุดท้ายมันก็ไม่ใช่นะแกก็ จะเอามามั่วเนาะแล้วตอนนี้มันไม่มีวันสิ้นสุดพี่นีก็เลยเออ แต่ไม่ได้บอกแกนะว่าพี่นีจะถอยจากแกแต่พี่นีไม่ไปไม่เจอแกไม่อะไรอย่างเงี้ย แล้วแกก็เออเออบอกว่าพี่สาวแกมา สองอาทิตย์นะ ก็ภายในสองอาทิตย์คือว่าจะพี่สาวของแกรู้ก็คืออยากจะมาเห็นเรามาพูดมาคุยกับเรามาอะไรอย่างเงี้ยดูว่าเราเป็นยังไงอย่างเงี้ย ตอนนี้ลุงจ่อยเขาก็ไม่ให้เราเจอกับพี่สาวเขาเนาะเราก็ไม่อยากเจอหรอก มันไม่มัน มันไม่ใช่ว่าจะรักกันจนที่ว่าโอ้โหให้ผู้หลักผู้ใหญ่มารู้ตัวอะไรเนาะ ก็คือการตัดสินใจคนสองคนถ้ามันเป็นอย่างนี้มันก็จะ เป็นอย่างนี้ตลอดไปแต่สิ่งที่ว่าเราเออคิดนะเราคิดแล้วเราก็เอามาเล่าเออ แบ่งปันให้ทุกคนฟังก็คือสิ่งที่ว่า อยู่ๆครั้งหนึ่งอยู่ๆแกก็บอกแกไปทำหน้าที่แกไม่อยากให้พี่นีมีอันตรายมาครั้งนี้อยู่ๆแกมาบอกว่ามีผู้หญิง เข้าเพื่อนหญิงเพื่อนสาว มาอยู่บ้านแกได้สามวันแล้วก็คือกลัวว่า เออ ทำไมเราไม่ได้ไปบ้านแกหรือว่าอยู่ๆเราเผลอเออไปบ้านแกแล้วจะไปเจออะไรแกจำเป็นต้องมาบอก เราก็ เรา คือว่าบางครั้งสมองมันก็ช้ามันก็ชาใจมันก็สั่น เราก็มองหน้าแกนะ เป็นคนบางคนนะมันต้องมีคำพูดกันเยอะแต่เราไม่พูดนะเราดีใจกับแก เราก็บอกว่าโอเคฉันดีใจกับเธอขอให้ เออทุกอย่างราบรื่นฉันเข้าใจ ฉันเข้าใจว่าเธอต้องการความอบอุ่นความรักเนาะ ฉันก็คิดว่าเธอเจอแล้ว ทั้งๆที่ว่า เราอยากถามว่าทำไมไม่พูดกับเราดีๆก่อน ใช่ไหม แต่เราก็คิดว่าไม่จำเป็นต้องถามนะ ถามไปเรารู้มาก เราก็จะคิดมาก ก็นี่แหละค่ะชีวิตของวินีมันก็ไม่มีอะไรที่แบบมันจะเปลี่ยนแปลง หลายๆคนบอกติดตามแกมาหลายปีแล้วแกก็จะมีแต่เรื่องราวแบบนี้เนาะ ก็มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปไหนเลยนะคะ ทุกคนมันก็หมุนอยู่อย่างเงี้ย นอกจากจากว่าหมดลมหายใจ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่นะคะคลิปหน้าพี่นี้ก็ขอฝากขอบคุณเนอะ เพื่อนๆ น้องๆ พี่ๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ ที่กดไลค์พี่นีแล้วก็ติดตามให้กำลังใจพี่นีมาตลอด บางคนก็เบื่อหนีหายไปแล้ว ถ้าถ้าเกิดกลับมาก็ขอ พลังกำลังใจกลับมาใหม่ <laughs> สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพี่นีก็จะทำ กับข้าวทำปอเปี๊ยะสดนะคะ แล้วก็จะทำสลัดไก่ สวัสดีค่ะ